แอนน่า เม้าท์ถึง ฮาน่า นอกจอเบื้องหน้า เล่ห์มยุรา ฟาดฟันหลังฉากคือพี่สาวที่น่ารัก สนุกเกินต้านจริงๆสำหรับละคร เล่ห์มยุรา ผลิตโดยสกายเอนเตอร์เทนเมนต์กับการพลิกเกมแค้นฟาดอารมณ์ใส่กันของสองนางเอกสาวฮาน่าลีวิสและแอนนากลึกที่ทำเอาแฟนละครติดหนึบเพราะได้เห็นมุมใหม่ของสองนางเอกที่พลิกลุกเชือดเฉือนบทบาทแบบไม่ยอมกัน โดยแอนนาผู้รับบทอลิสเผยถึงกระแสตอบรับว่า feedback กลับมาดีมากๆเลยค่ะ แอนนาดีใจนะคะที่ทุกคนชอบ character ใหม่ของเราในละครเรื่องนี้ตัวละครอลิสหรืออินทุออนจะเป็นคนเอาแต่ใจภายนอกทุกคนจะมองว่าเขาดูเป็นคนเก่งดูอาจจะแข็งกระด้างแต่ลึกๆแล้ว เขามีบาดแผลในใจเลยสร้างเกราะขึ้นมาปกป้องตัวเองเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครทำร้ายค่ะสำหรับแอนนาต้องบอกว่าทำการบ้านหนักมากๆเพราะไม่เคยเล่นบทแบบนี้มาก่อนด้วยบทที่ไกลตัวของเรามากๆดังนั้นต้องเริ่มตั้งแต่มาตั้งคำถามว่าอลิสมี background อย่างไรอลิสเจอกับเรื่องราวอะไรในชีวิตมาบ้างแล้วเขาน่าจะต้องมีกระบวนการความคิดอย่างไร เพื่อที่เวลาเมื่อเราอยู่เราจะเป็นตัวละครให้ได้มากที่สุดในมุมหนึ่งแอนนามองว่าตัวละครนี้ก็มีความน่าสงสารเขาพยายามปกปิดสิ่งที่ตัวเองเป็นเกราะที่เขาสร้างขึ้นมาบางครั้งก็เป็นสิ่งที่กลับมาทำร้ายตัวเองเช่นกันบทตัวละครนี้เป็นบทที่ซับซ้อนเป็นบทที่ท้าทายที่แอนนาตั้งใจอยากทำให้ดีที่สุดส่วนการร่วมงานกับพี่ฮาน่าเบื้องหน้าและเบื้องหลังต่างกันมากๆค่ะ คือเบื้องหน้าเราจะปะทะกันตลอดเจอกันทุกครั้งก็ฟาดใส่กันไม่ยั้งเลย แต่เบื้องหลังการทำงานนี้คือสนุกสุดๆเพราะพี่ฮาน่าเป็นคนที่น่ารักเป็นกันเองมากๆค่ะ พี่ฮาน่าจะมีความเป็นพี่สาวที่คอยแนะนำสิ่งต่างๆให้กับน้องทั้งเรื่องการทำงานเรื่องการดูแลตัวเองเวลาอยู่ที่กองพี่ฮาน่าก็จะชวนต่อบทกันบ้างบางวันพี่ฮาน่าเห็นแอนน่าผิวหน้าแห้งพี่ฮาน่าก็จะเอาแผ่นมาสหน้ามาให้แนะนำให้เราดูแลตัวเองในเรื่องต่างๆเป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องการทำงานแน่นอนว่าพี่ฮาน่าเก่งมากๆการเข้าฉากด้วยกันพี่เขาจะส่งพลังมาแบบเต็มที่แอนนาก็ตั้งใจเต็มที่เช่นกันเป็นการทำงานด้วยกันที่สนุกและมีความสุขมากๆค่ะ รวมถึงการร่วมงานกับพี่บูมกิตก้องขำกฤษและพี่เมฆจุติจำเริญเกตประทีปด้วยค่ะพี่ทั้งสองคนเป็นคนน่ารักมากๆให้ความเป็นกันเอง คอยทำให้เรายิ้มได้ตลอดแอนน่าอยากฝากทุกคนติดตามชมละครต่อไปนะคะตอนนี้ละครกำลังเข้มข้นมากๆอลิสเองก็มาอยู่ในจุดที่ตัวเองมีความกดดันเช่นกันถึงตอนนี้เขาจะได้แต่งงานกับราเมศบูมคนรักของพี่อูแล้วแต่ทุกอย่างก็ไม่ได้เหมือนกับที่ตัวเองคิดเอาไว้ยังคงมีเรื่องราวมีความกดดันมีความเข้มข้นที่อยากให้ทุกคนมาติดตามสนุกไปด้วยกันนะคะ สนุกไปกับละครเล่ห์มยุรารับชมสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมย้อนหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีบนแอปอีกียี่ ไอฉีอี และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์ บักอบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Facebook ไอ จี TikTok X YouTube และ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society Facebook ไอ จี TikTok และเว็บไซต์